เจริญ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเดินห้างบิ๊กซี อยู่บ้านกันตำหูมีได้จ้ะเพราะว่ามีคนตายในบ้านก็เลยมีได้ตำหูก็เลยมาย่างบิ๊กซีกัน เด้อมาเที่ยวกันเด้อ มาเที่ยวบิ๊กซีกันเด้อ อยู่ไหนกันน้อนี่
พูดมาล่าสุดตอนนั้น
บิ๊กซีของเยอะแยะเลย แต่คนไม่มีเดินเลยจ้ะ คนไม่ค่อยมีเดินเลย สวยๆงามๆเลยถ้วย บิ๊กซีกาฬสินธุ์จ้ะ บิ๊กซีกาฬสินธุ์จ้ะ ไม่ได้ ต่ำหูมีได้เอ็ดงานเอ็ดการไม่ได้เลยเพราะว่ามีคนตายอยู่ในบ้านจ้ะก็เลย มาย่างบิ๊กซีกัน จะเด้อมาเบิ่งมาเที่ยวซื่อๆดอกยายละออกก็บ่มีเงินดอก หัง มาดูเฉยๆ เห็นนะ ไปเพื่อ
มาไหม
ไปเพื่อ
ไปที่
หมอยมีเอาเด้นสมมติดินสอเขียน อันนี้ใบละ99 บาท แต่ไปซื้อน้ำแข็งกินฮ้อนๆ แม่ว่าสิซื้ออันนี้บ่ ซื้อแนวกบถ้วยกบสาม199อันนี้ ของค่อยซื้อกับ199คือกันตอนค่อยซื้อตอนนั้น เบิ่งรถมอเตอร์ไซค์นี่โอ้เบิ่งนั่น ห้ามนั่งห้ามนั่งไม่ขึ้นไม่ขึ้นห้ามนั่ง
ยายมานี่ทุกคน
ไปเลือกดูที่น่ะ อันขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย